กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมกับเกม Call of Duty Mobile ในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็มีการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม โดยหัวข้อหลักๆของวันนี้เนี่ยพี่ลิงก็จะพูดถึงการอัปเดตของในเซิร์ฟเวอร์จีนกันบ้างผมว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรของใหม่ๆอะไรกันบ้างที่มีการเพิ่มเติมแล้วก็อัปเดตเข้ามาในตอนนี้ผม ซึ่งของที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยมีแนวโน้มที่สูงว่าในอนาคตอันใกล้นี้ผมในเซิร์ฟเวอร์ global ของเราหรือเอเชียของเราเนี่ยจะมีการอัปเดตให้คล้ายๆกันนั่นเองก็มาดูก่อนว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ตัวเกมจะเพิ่มลูกเล่นหรือเพิ่มระบบอะไรเข้ามากันบ้างก็มาดูกันเลย มาดูกันที่อย่างแรกนะผมกับคลิปเปิดตัว Battle Pass ซีซั่น1ของในเซิร์ฟเวอร์จีนกันก่อนนะ โดยในส่วนของรางวัลที่เราจะเห็นหลักๆกับผมในซีซั่น1ของเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็เห็นว่าเป็น skin Black and Gold เป็นหลักผมทีมซีซั่นนี้เนี่ยมันก็จะเป็นทีมดำทองนะก็เป็นซีซั่นที่เท่มากเลยนะ ถัดมาผมในส่วนตัวละครประจำซีซั่นจีนเนี่ยจะเป็นในส่วนตัว Ghost ที่เป็น skin ของจีนโดยเฉพาะผมก็จะเป็นทีมที่เป็นดำทองนะก็ต้องเรียกได้ว่าน่าจะเป็น Ghost ที่เท่ที่สุดในตอนนี้แล้วนะใครอยากได้ Ghost skin นี้เนี่ยก็บอกเลยว่าน่าจะเข้าเหมือนกันนะผมในเซิร์ฟเวอร์ global นะแต่ว่าต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยเนาะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยตัวละครหญิงเริ่มต้นตัวใหม่อีกตัวหนึ่งครับผมในเซิร์ฟเวอร์จีนนะที่เป็นตัวละครตัวนี้ผมก็จะเป็นชุดขาว ในส่วนของมุมมอง gameplay ของตัวละคร Ghost skin ใหม่นี้ผมก็จะเห็นว่าถุงมือของตัว Ghost เนี่ยมันจะเป็นสีดำทองนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าตัดสวยดีนะ ถัดมาผมกับการเพิ่มอุปกรณ์อาวุธ melee ชิ้นใหม่ผมเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ก็คือตัวพรองคู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนี้ผมพรองคู่จะได้จากการทำในส่วนตัวภารกิจอีเวนต์พิเศษนะผมแต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยก็อาจจะมีจับมาใน Battle Pass นะก็ต้องรอลุ้นต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้เนาะ ในส่วนของระบบเพิ่มเติมตัวใหม่ผมในโหมดของ MP เนี่ยจากที่พลิงไปดูข้อมูลมาผมยังไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ผมก็เหมือนกับโหมด MP ของบ้านเราเนี่ยตามปกติทั่วไปนะอันนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจนะแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในโหมดของ Battle Royale ผมในเซิร์ฟจีนเนี่ยเรียกได้ว่ามีของที่น่าสนใจเยอะมากๆก็มาดูกันทีละอย่าง อย่างแรกเลยผมกับการเพิ่มในส่วนตัวห้อง Training Mode นะผมในโหมดของ Battle Royale นี่ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยผม เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยโหมด Training Battle Royale เนี่ยมันไม่มีห้องไว้ทดสอบ skill ต่างๆครับผมรวมถึงทดสอบ damage เพราะว่า damage ในโหมด MP โหมด BR เนี่ยมันแยกการคิด damage กันนะผมคราวนี้เนี่ยก็จะมีการทดสอบให้เห็นชัดเจนมากขึ้น ใครที่เป็นสาย Battle Royale เนี่ยบอกได้เลยว่าถึงเวลาในการวิจัยการใช้งานของตัวปืนหรือว่าคลาสต่างๆ แบบง่ายขึ้นมากๆนะไม่ต้องเสียเวลาในการใช้โทรศัพท์ 2-3 เครื่องเนี่ยในการทดสอบคลาสแต่ละอย่างนะ ถัดมาผมกับการปรับเอฟเฟกต์ของเลือดเวลายิงใส่ศัตรูผม ในไทยบ้านเราผมหรือปกติเนี่ยเขาจะไม่มีกฎหมายเรื่อง 18 บวกอยู่แล้วผมแต่ว่าในเซิร์ฟจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องเกี่ยวกับการยิง หรือว่าการทำอะไรที่มีความรุนแรงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสีเลือดมันก็จะเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์สีให้เราสามารถเลือกใช้งานได้ ผมก็เป็นสิทธิพิเศษสำหรับเซิร์ฟจีนโดยเฉพาะนะ ถัดมาผมกับการปรับหน้าจอ interface เพิ่มเติมครับผมของ tutorial ของโหมด Battle Royale ผมให้ดูง่ายขึ้นแล้วก็ดูมีความเป็นไฮเทคแล้วก็ดู balance มากขึ้น และนอกจากนั้นผมจะมีการปรับในส่วนโมเดลของต่างๆ รวมถึงการเพิ่ม interface item ใหม่ๆเข้ามาในโหมดของ Battle Royale ระบบเสริมถัดมาผมในโหมดของ Battle Royale อีกเหมือนกันเป็นระบบที่ดีมากครับผม นั่นก็คือระบบ Gulag หรือเกิดว่าใครที่เคยเล่นในภาค PC เนี่ยเวลาเราตายเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะสามารถสู้กับคนอื่น และถ้าเกิดเราชนะได้เนี่ยเราก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับผมแน่นอนว่าระบบนี้เนี่ยก็จะมีการ port เข้ามาในภาค mobile ในเร็วๆนี้ผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์จีน port ปุ๊บเนี่ยของเราก็น่าจะเตรียม port เข้าเหมือนกันนะผมเรียกได้ว่าตายแล้วเนี่ยยังมีโอกาสในการแก้ตัวได้อีกหนึ่งครั้งนะ และถัดมาผมกับอุปกรณ์เข็มฉีดยาตัวใหม่ล่าสุดครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นในภาค PC มาเนี่ย จะเคยเห็นว่าตอนที่เราล้มเนี่ยเราจะมีโอกาสในการชุบตัวเองได้โดยไม่ต้องเสียเวลาให้เพื่อนชุบครับผมไอเข็มนี้แหละก็จะอัปเดตเข้ามาในภาค mobile อีกเหมือนกันนะผมในเร็วนี้ บอกได้เลยว่ามีบันเทิงแน่นอนนะล้มเองชุบเองได้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่โดนยิงจนตายก่อนนะ ต่อมาผมกับการเพิ่มในส่วนตัวตู้สินค้าอันใหม่ผมเลยก็คือร้านค้า shop โดยร้านค้า shop ครับผมจะกระจายอยู่บริเวณทั่วทั้งแผนที่นั่นเองครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปช้อปปิ้งเพื่อซื้อไอเทมต่างๆได้ โดยแต้มที่เราได้จากการซื้อของใน shop เนี่ยก็จะได้มาจากการ kill ศัตรูนั่นเอง โดยในส่วนของไอเทมครับผมที่เราสามารถหาซื้อได้ในร้านค้าผมก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะตามข้อมูลที่มีการหลุดมา หลักๆเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยในส่วนตัวอุปกรณ์พื้นฐานทั่วไปผมอย่างเช่นอาวุธปืนลูกกระสุนหรือแม้กระทั่งตัว perk ต่างๆ ที่เราสามารถเอามาใช้งานได้ ที่สูงไปกว่านั้นนะผมก็จะมีอุปกรณ์พิเศษที่ราคาเนี่ยดีขึ้นมาหน่อยผม หลักๆก็จะมีแท็บเล็ตเรดาร์สแกนสิ่งมีชีวิตนะผมที่จะสแกนตำแหน่งอินฟราเรดศัตรูที่อยู่ใกล้ๆรอบตัวเรานั่นเอง และตามมาด้วยในส่วนตัวการอัปเกรดคลาสผม ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องเสียเวลาไปเดินในตู้อัปเกรดเลยนะ สามารถหาซื้อได้ในร้านค้าอีกเหมือนกันแล้วนะ ถัดมาเป็นในส่วนตัวเพจเกราะทั่วไปผมก็ซื้อได้เหมือนกันในราคา 50 และตามมาด้วยเข็มชุบครับผม สามารถชุบได้ทั้งตัวเองแล้วก็ชุบได้ทั้งเพื่อนตอนที่เพื่อนล้ม และตามด้วยตัว UAV ผมใช่แล้วผม เราสามารถกด UAV ได้ในโหมดของ Battle Royale ที่เหมือนกับในภาคของ PC แล้วนั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นของเด็ดมากครับผมทำให้การต่อสู้เนี่ยบอกเลยว่า มีการปะทะกันบ่อยขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะ และตามด้วยของเด็ดอีกหนึ่งชิ้นนะผม อันนี้ถ้าเกิดว่าพี่ลิงเดาไม่ผิดเนี่ย มันน่าจะเป็นอุปกรณ์จุดชนวนนะผมที่เอาไว้เรียกตัว AirDrop ครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมตำแหน่งการตกของตัว AirDrop ได้แล้ว โดยไม่ต้องเสียเวลาในการรอ AirDrop นั่นเองครับผม ก็เรียกว่าเป็นของเด็ดอีกเหมือนกันที่ใครที่มีแต้ม kill เยอะยิ่งฆ่าเยอะเนี่ยก็ยิ่งได้เปรียบนะเพราะว่าเราจะเอาแต้ม kill เนี่ยในการซื้อ AirDrop มาให้ทีมของเราเนี่ยได้เปรียบขึ้นไปอีก แล้วก็จบด้วยอย่างสุดท้ายผมกับการซื้อชีวิตเพื่อนได้ครับผม ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนเราตายแล้วเนี่ยก็แทบจะหมดประโยชน์เลยใช่ไหมแต่คราวนี้ผมนอกจากในส่วนตัวระบบใหม่กูแรกที่จะมาทำให้เกิดได้แล้วเนี่ยเมื่อเพื่อนตายหมดปุ๊บเราก็สามารถที่จะซื้อชีวิตเพื่อนได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีแต้มถึงครับผมทำให้การเล่นในโหมด Battle Royale เนี่ยใครที่ตายก่อนเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเวลามากผมรอเพื่อนเก็บแต้มแล้วก็มาซื้อชุบได้แล้วก็จะเกิดใหม่ได้อีกหนึ่งครั้งครับผมเป็นระบบการเล่นนะผมที่จะทำให้การเล่นทีมแบบ 4-4 เนี่ยมีความมันมากขึ้นกว่าเดิมนะ และถัดมาผมกับการปรับในส่วนตัวเครื่องบินใหม่ให้ผมให้เป็นเครื่องบินที่มีความเท่มากกว่าเดิม ก่อนที่เราเนี่ยจะเริ่มทำการโดดร่มลงมาในโหมด Battle Royale นะก็มีภาพให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะ และอย่างสุดท้ายผมกับการปรับในส่วนตัวรายละเอียดโมเดลต่างๆของโหมด Battle Royale ความสมจริงสำหรับคนที่มีโทรศัพท์กราฟิกสูงๆครับผม อันนี้เนี่ยก็น่าจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาในภายหลังเกี่ยวกับการปรับในส่วนตัวกิจถึงของต่างๆภายในฉากต่างๆ และก็เข้ามาวันนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนนะผมที่มีการเพิ่มลูกเล่นต่างๆเข้ามาผม ในอนาคตเนี่ยบอกเลยว่าลูกเล่นเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะมีการ port ลงมาในภาคของ global แบบแน่นอนนะก็อดใจรอกันได้เลยนะ และก่อนจากกันไปผมเหมือนเดิมว่าพี่ลิงก็จะทิ้งในส่วนตัว trailer เปิดตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับคนที่สนใจอยากจะดูนะก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ
我们只有一次机会。
爆破组 OK。
无人机准备升空，战士已就位，准备好了吗？
Always ready.
开机。录音开机。3、2、1，Action！
You're welcome. You too, buddy. Go, go, go! Let's get out of here!
再次向第二战区推进，A 组跟拍中。
导演速做准备。Clear.
向会点出发。
RPG! Come on! 摄影师接棒。摄影机正在跟着战士穿过交火中心。B 组摄影师10秒内到达交接点，接下来交给我。
Looks like a job for a professional.